ปลูกกำลังงาม ก็มีแนวมาสกัดดาวรุ่ง บ่ให้ใหญ่ เพลี้ยแหมพี่น้อง หลายคักหลายแน่ กับแมงเต่าทองแหม เจ้าเบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู หลายคักบ่ ขนาดหดน้ำบ่ขาดจักเทื่อเด้นี่ เอาอันนี้มาลองเบิ่งนี่ มันสิเซาบ่ มันสิหายให้บ่ น้ำส้มควันไม้ ลุงลาวว่าซอยได้อยู่ว่าซั่น ก็เลยสิจัดการลองเบิ่ง เอา คิวตัวละ เบิ่งดู ตัวนี้ กับเขียเลี่ยอีกแบบ ใต้ใบก็เต็มอยู่ ไปต้มน้ำใบผักกะเดาแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เอามาฉีด ลุงเลยว่าเอาอันน้ำส้มควันไม้ไปลองฉีดลองเบิ่ง มันก็ได้คือกันเด้ ใบหยิกใบยองอเบิดแล้วเด้นี่ เห็นบ่นี่ ใบหยิกใบงอเฮ็ดให้มันบ่ใหญ่ แต่ว่าอันทางนี้ทรงอยากอันนั้นอยู่ ทรงอยากยาวอยากงามอยู่ ทันมีเพลี้ยเด้ แต่ว่ากำลังเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวสิจัดการมัน สิพามาเบิ่งผลงาน ฉีดน้ำส้มควันไม้ไว้มื้อวานน่ะ บ่ฮู้ว่าเพลี้ยมันสิเป็นจั่งใด มันสิได้ผลบ่ มาเบิ่งก่อน โอ้ ว่ามันสิได้ผลอีหลีแต่พี่น้อง เบิ่งดู เพลี้ยหล่นออกเบิด มื้อวานตัวนี้เต็มอยู่เด้ เบิ่งดูอยู่ใต้ใบ อยู่ใต้ใบเหลือส่ำนี้ แสดงว่าเฮาต้องฉีดซ้ำ เฮาต้องฉีดซ้ำอีกเนาะ ตามปกตินี่ น้ำส้มควันไม้ลุงลาวให้ซื้อมาใส่กับงัวเด้ กันมดกันแมงแล้วว่ะ ฉีดซ้ำไปได้ผลอยู่ ถ้ามันได้ผลดี เฮาก็สิบ่ได้ใส่ยา แมงเต่าทอง แล้วเบิ่งแมงเต่าทอง แมงเต่าทองกันไหน เจาะมากินของเฮา โอ้ ก็ดีแล้วเนาะ บ่ได้ซื้อยามายาก อันน้ำส้มควันไม้เอาอยู่นี่ก็ มันบ่ยากเด้ มีขวดหนึ่งเดียว บ่ได้ผสมน้ำเด้นี่พี่น้อง เอาใส่เลย คิดว่าฉีดซ้ำดูก็สิไคแน่ เพลี้ยปูออกจากต้นหมดไหม ปลูกบ่หลาย ปลูกน้อยๆ พอได้กิน แต่ว่าคันเขาเป็นหมากซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดเด้ เพีย ตัวนี้ก็บักหลาย เบิ่งใบงอเบิดแล้วเพีย พี่เด้ เบิ่งดู อื่นมาคูเบิดเด้นี่ หมู่บ้านเฮาฉีดบ่ถืก อันใดที่บ่ถืกน้ำส้มควันไม้กะบ่หล่น นี่มีสามขวดน้ำส้มควันไม้นี่ล่ะ เป็นสิล่ะ มันกินมันแฮงเลยพี่น้อง กินมันแฮง เดี๋ยวไปฉีด ฉีดให้เพลี้ยดับแนว ได้ผลดีอยู่ แพงไว้ ใส่กับงัวก็ดีแล้วนี่ ลุงเลยใส่นี่เป็นประจำนี่ กับงัว บ่ให้มด บ่ให้แมง บ่ให้ยุงไปเจาะ ยามมื้อคืนแล้วก็สิลงมาฉีด ฉีด ฉีด ใส่กับเพลี้ยก็ได้ผล ผักก็เกิดดีดี เฮ็ดจั่งซี้ เอาฟางมาแปะ มาปลูกไว้ สงสัยมันซุ่ม เฮ็ดแบบใหม่แล้ว อันเก่ามันบ่เกิด ก็เลยเฮ็ดแบบใหม่ เฮ็ด